สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาลูกค้ามาดูกับรถพรวนดินเดินตามค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงแบบตั๊กแตนนะคะ ของยี่ห้อ Honda รุ่น เอฟ สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สี่จังหวะ ขนาดเครื่องอยู่ที่ สองจุดสี่ แรงค่ะ ตัวนี้เท่าไหร่นะ ห้าสิบเจ็ดป่ะ จำได้ปะ อ่า ขวาแล้วก็ใบใบพรวนนะคะ ก็ขนาด ห้าสิบเจ็ด เซนค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ แค่สตาร์ทเครื่องเดินหน้านะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะ พรวนดินย้ำๆก็คือดึงให้มันอยู่กับที่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามมาที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่น อ.รุ่งเรืองพาณิชย์ หรือว่าตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หัวคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ